สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะมะปางก็จะมา ให้ดูเบื้องหลังของเพื่อนสนิทมะปางทั้งสองคนนี้นะคะ คนที่อ้วนๆหน่อยนะคะชื่อว่าบุ้งกี่แล้วก็อีกคนนึงนะคะผอมๆหน่อยก็จะชื่อว่าแตงโมเป็นเพื่อนสนิทของมะปางค่ะ ก็ได้มาเล่นบ้านมะปางนะแล้ว เออบ้านเขาก็อยู่ไกลเนาะก็เลยต้องมาเล่นแค่แป๊บเดียวแล้วก็ยังถ่ายคลิปไม่จบเลยนะคะเขาก็กลับบ้านไปแล้วก็เลยจะให้ดูแค่เบื้องหลังเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า ไปเลย
ปิดแล้วหลับตา อัดแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับเราอีกแล้วเย้ โอเค เดี๋ยวเราวันนี้เรามีแขกรับเชิญกันเดี๋ยวให้แนะนำก่อนค่ะคนนี้
สวัสดีค่ะ ชื่อแตงโมนะคะ มาจากช่องแตงโม Channel
ต่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อ มุกกี้นะคะคุณจากช่องพิชนาโตเฟค่ะ
เย้
ต้องไปกด subscribe
โอเคค่ะวันนี้
ทำไม
วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่นอะไรนะ
ปิดตาทายสเอยปิดตารีวิวสกุชี่
ไม่ได้ ปิดตารีวิวสกุชี่นะคะทายใครทายปิดวิ่งรอบบ้านนะคะหนึ่งรอบ บ้านเราแค่นิดเดียวเองอย่าอย่าอย่า โอเคเดี๋ยวเราจะมาใครออกแปลกประหลาดกว่าใครนะคะ เป็นคนแรกนะน้อย
น้อยออก ออก
อ่ะใครชนะคนที่สอง อ๋อยิงฉุบ
เอ้ย
ฉุบ
คนสุดท้าย
โอเคหนึ่งสองสามนะคะโอเคแตงโมเริ่ม
ฮะ
เอาด้วยมันเมื่อกี้ลบลบลบ
จบให้เมื่อกี้
โอเคค่ะเดี๋ยวชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นชิ้น ชิ้นนี้นะคะนี่นุ่มสโลมาก
ชิ้นไหน ไหนวะ
เดี๋ยวดิ
อย่าเพิ่ง
ชิ้นนี้นะก็ถ้าใครแอบลืมตานะคะก็ขอให้สอบตกนะคะ
เอาอีกแล้ว
อ่ะเร็ว
โอ้โห คิดถึงไม่แก แพ็กเกจแล้วแพ็กเกจแล้วแพ็กเกจแล้ว
สังเกตอะไร
ไม่รู้
ตาผิดวิ่งรอบบ้าน
เอิม เฮ้ยไม่เอาแพ็กเกจไม่ไม่
ใหญ่ เป็นวงรีเดี๋ยวเดี๋ยววงรี
น่าจะเป็นขาไก่มั้งอุ้ย
โอเคถูกต้อง
อุ้ยทำไมไม่ทำอะไรมา
ทำอะไรมาชิ้นที่สองนะคะ
หยิบโชว์หยิบโชว์ มะม่วงปะ
โอเคผิดต้อง
ก็ถูกต้อง
ต่อไปคือมันง่ายมากเพราะว่าสกุชี่เราไม่ค่อยเหมือนกันมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
เอาหยิบสิคะ เอา กูว่าแอปเปิลพกป้าเลย
ผิดขนมปัง
มั่ว
ขนมปังแกอะ
ใช่เหรอมาดูดิ ที่ไหนวะ
ขึ้นต่อไปนะเราก็กะจะเล่นคลิปนะคะเพราะว่าคลิปนี้มันตลก
นูนนูนแนนแนนนูนนูนแนนแนนเฮ้ยอยากเจอเออซอฟต์โรสเบด
โอเคถูกต้อง เฮ้ยมาแล้ว ก็สำหรับวันนี้มาปังไปแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้มาปังด้วยนะบ๊ายบายก็ บ๊ายบาย